สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสาม กับคุณครูเจนนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยของเล่นของใช้นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาสนุกๆมาสอนเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวกัน จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ของใช้ส่วนตัวคืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ อ่า ใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคล ที่ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพื่อป้องกันโรคติดต่อต่างๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักของใช้ส่วนตัวที่เราใช้กันทุกๆวันมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ อ่า กระเป๋านักเรียน ใช่ค่ะ เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ และต้องจัดให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ รองเท้านักเรียน ค่ะ รองเท้านักเรียนนะคะ เด็กๆ จะใช้ร่วมกับเพื่อนไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่เอาของเพื่อนกลับบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ค่ะ ต่อไป แก้วน้ำ แก้วน้ำดื่ม เด็กๆจะต้องใช้แก้วน้ำของตัวเอง ใช้ดื่มน้ำ และไม่ขโมยของเพื่อนนะคะ และก็ไม่ใช้ร่วมกับเพื่อนด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมา แปรงสีฟัน เด็กๆ คะ แปรงสีฟันก็เป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ เราจะไม่ใช้ร่วมกับเพื่อนค่ะ ต่อมา ผ้าเช็ดหน้าค่ะ ผ้าเช็ดหน้าก็เป็นของใช้ส่วนตัว ค่ะ ค่ะ และอื่นๆนะคะ ก็จะมีผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้า ถุงเท้า อันนี้ก็เป็นของใช้ส่วนตัวเหมือนกันนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าของใช้ส่วนตัวของเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้ว เด็กๆ ต่อไปนี้เราไม่ใช้ร่วมกับเพื่อนแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องจากเด็กๆไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆคะ ถ้าใช้เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย